ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนนะ
ล้อเล่น
โอ้
ล้อเล่นก็ไม่ได้
นึกว่าจะไปจริงๆจะมาเพลงเดียวแล้วจะไปเลยเหรอ
ฟังจากเสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่นี้คือแบบไม่น่ารอด
อ่า ไม่ออกไม่ได้แน่นอนครับ
ออกไม่ได้แน่นอน
ชัดไหมครับ
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่อยู่ในงานของวันนี้ด้วยนะคะสำหรับงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพนักงานในเครือมาศรีกรุ๊ปณโรงโม่หินศิลามาศรี ตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหว สุพรรณบุรี จ้าโอ้วันนี้แฟนคลับทำไมเยอะขนาดนี้คะ
เป็นไงล่ะครับ
แสดงว่ามีทั้งคนอีสานบ้านเฮามีทั้งคนในหลายภาคที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่แม่นบอกค่ะ
อ่ะ อ่า
โอ้แมนจ้า โอ้ไหนใครเป็นแฟนคลับแอนอรดีบ้างขอเสียง
โอ้ มา
นี่ถ้าเป็นไปได้อยากลงไปกอดคอหอมแก้มให้ถูก จุ๊บจุ๊บจุ๊บแบบนี้ไปเลย
แต่ถ้า แต่ถ้าลงไปน่าจะไม่ได้ร้องครับคุณ ต้องไปเป็นพันคุณที
อย่าบอกว่าที่มาเดินขอบคุณแขกคุณโต๊ะได้ไหมไหม
ไม่น่าไหวครับ
โหวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะกราบขอบพระคุณสำหรับคุณแม่บุญช่วยมาศรีประธานบริษัทในเครือมาศรีกรุ๊ปด้วยแล้วก็คุณสสนพดลคุณสจวาสนามาศรีดรกำนันอดิศักดิ์แล้วก็คุณเพชรพันธ์นะคะนายกธีรศักดิ์คุณ
ครับ
ใครเขียน
ไหน
พัชร
ยังอีกฮะ
ถูกแล้ว
เหรอ
คุณพัชรพันธ์ขอประทานโทษ คนใจค่ะแล้วก็คุณสุพรรณศรีนี่แหละเขาบอกว่าแสดงสด เออไม่งั้นก็บันทึกเทปไง
แมนแมนแมน อ่า
เออแสดงสดก็คือมีอะไรก็สดสดออกมาเลย
ใช่
ขอโทษด้วยนะคะทางด้านเจ้าภาพของเรานะคะ ขอบพระคุณที่ให้โอกาสน้องแอนอรดีแล้วก็ทีมงานอรดีแบนด์มามอบความสนุกสนาน ในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับน้องเวฟเก้าพล ผู้บ่าวจากเมืองบุรีรัมย์เออเมืองบุรีรัมย์
ครับ
มีคนขอนแก่นก็จ่าอยู่นี่ เออ นี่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 สารคาม
เอา
ฮะ โอ้ถ้าวันนี้ไล่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี้คงไม่ได้ร้องเพลงนะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ขอบพระคุณมากๆเลยไม่มีอะไรมาฝากขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้นะคะ อากาศดีมาก